ทำข้อสอบไม่ได้ เราควรทำยังไงดี ก็อยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์กับ น้องๆทุกคนนะครับ หรือเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูก็อยากจะบอกว่าการที่เราทำข้อสอบไม่ได้ และเรา นั่งคิดเนี่ยว่า เอ๊ะ เราทำไม่ได้ เราคิดว่าเราทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ เราควรที่จะลุกออกมาดีไหม หรือเราจะนั่งแช่มันต่อไป ก็มันไม่มีผิดมันไม่มีถูกนะครับ แต่อยากจะบอกกับทุกคนว่าการที่เราลุกออกมาเนี่ย มันเป็นการที่ เราใช้เวลาตรงนั้นให้มันเกิดประสิทธิผลมากที่สุด เพราะว่าอะไร ถ้าหากเรานั่งแช่ต่อไป เรานั่งเพื่อที่เราอาจจะคิดว่า เออเราลุกก่อน กลัวเพื่อนคิดว่าเราทำไม่ได้ เออใช่ เราทำไม่ได้ เราเลยลุกไง แล้วเราจะนั่งทำไมล่ะ ในเมื่อเราทำไม่ได้ เราจะนั่งคุ้นคิดเองทำไมว่า เอ๊ะ ที่เรายังไม่ลุกออกเนี่ย เพื่อนเราอาจจะคิดว่า เฮ้ย คนนี้ทำได้ว่ะ คนนี้เก่ง ออกช้าคนที่หลังเพื่อน ก็มันเป็นความคิดที่ผิดเลยนะครับผม ก็ ถ้าหากคนที่ทำไม่ได้และยังจะคิดจะนั่งแช่อยู่ ผมก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้น เพราะว่าอะไร เราจะเสียเวลาในการนั่งปล่อยให้เวลาผ่านไป เราอาจจะเสียเวลาคุ้นคิดกับเรื่องที่มันทำให้เราเครียด เรื่องที่มันทำให้เราแย่ ที่เราอ่านไม่ได้เพราะอะไร เราไม่ได้อ่านหนังสือ ที่เราทำไม่ได้เพราะอะไร เราอาจจะอ่านหนังสือมาน้อย ที่เราทำไม่ได้เพราะอะไรอีก เพราะว่าเราอาจจะไปอ่านหนังสือมาสุดท้าย เราเลยจำได้ไม่หมด เพราะว่าสมองเรา มีความคิด ความเข้าใจ EQ ที่ไม่เท่ากัน ฉะนั้นแล้ว ความเข้าใจเนี่ยมันจึงมีไม่เท่ากัน บางคนอาจจะ 2 นาทีเก็ตละ บางคนอาจจะใช้ 5 นาที บางคนอาจจะใช้ 10 นาที หรือบางคนอาจจะใช้ 1 ชั่วโมงในการเข้าใจ หรือบางคนอาจจะใช้เป็น วันๆเลย ก็ อยากจะให้ทุกคนมองว่า อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ เอาเวลาที่เราเนี่ยทำไม่ได้เนี่ยเราลุกออกมา ไปหาข้าวกินดีกว่าไหม เพื่อจะเตรียมตัวอ่านวิชาถัดไป ฉะนั้นแล้วอย่าได้นั่ง อยู่เฉยๆ และคุ้นคิด และโทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเรามันทำไม่ได้ ทำไมเรามัน แย่อย่างนี้ทำไมหัวเราสู้หัวคนอื่นไม่ได้ ห้ามเด็ดขาด ถ้าหากเรานั่งคุ้นคิดแต่เรื่องพวกนี้มันจะทำให้สมองเรานั้น เกิดความเศร้า ความสุขก็จะหายไป และความเครียดมันก็จะตามมา ฉะนั้นแล้วอยากจะให้ทุกคนมองว่าไอ้เวลาตรงเนี้ย ที่เรารู้ว่าเราทำไม่ได้เนี่ย เราลุกออกมาเลย ถ้าอาจารย์บอกว่าใครทำเสร็จแล้วลุกออกมาเลย ให้ลุกออกไปเลย จงเชื่อในสิ่งที่เราคิด ถึงแม้ว่าเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราต้องไปฝึกฝนใหม่ให้มากกว่าเดิม อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยเด็ดขาด เพราะว่าเราอาจจะถนัด ทางด้าน คิดคำนวณ เราอาจจะถนัดทางด้านภาษา เราอาจจะถนัดทางด้านคอมพิวเตอร์โปรแกรม ฉะนั้นแล้วคนเรานั้นถูกสร้างมาให้เก่งไม่เหมือนกัน อย่าได้น้อยใจหรือคิด ดูถูกตัวเองว่าทำไมเรามันแย่เรามันไม่ดีเรามันโง่เรามันไม่ฉลาดห้ามพูดเด็ดขาดถ้าหากเราพูดมันก็เหมือนแบบการดูถูกตัวเอง การทำให้ตัวเองแย่ลงขึ้นทุกๆวัน ฉะนั้นแล้ว อย่าโทษตัวเองโดยเด็ดขาด ถ้าหากรู้ว่าตัวเองทำไม่ได้ให้ลุกออกมาเลย ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา แต่ผมอยากจะให้ทุกคนน่ะลุกออกมาเพื่อไปทำสิ่งอื่นที่มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ ก็ถ้าหากแนวคิดนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ให้ Frank Foredar ด้วยนะครับ ผม Frank Foredar สวัสดีครับ